สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักรถไฟครับผม คลิปนี้อยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ เปิดคลิปมาเมื่อสักครู่นี้เป็นขบวน รถด่วนพิเศษที่ สี่สาม กรุงเทพสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เราจะมาชมรถไฟกันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามชมนะครับ ว่าจะได้ขบวน อะไรกันบ้างนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ตอนนี้ตรงย่านสถานีที่รื้อชานชาลาออกไปก็ ทำการอัดบทแล้วนะครับ ก็คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะ ทำชานชาลายกสูงนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามความคืบหน้ากันอีกทีนะครับ ผมจะถ่ายมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอาคารของสถานีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ตัวอาคารก็เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าชานชาลา ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ก็มีข่าวว่า อีกไม่นานจะย้ายขึ้น มาใช้ที่ชั้นอ่า ตัวอาคารหลังใหม่นะครับ แต่ยังไม่ทราบวัน และกำหนดการที่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวยังไงจะแจ้งให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับทราบกันอีกทีนะครับ ได้ยินเสียงหวีดนะครับ รถด่วนพิเศษที่ สามแปด กับขบวน สี่หก นะครับ มีเสียงหวีดทักทายด้วยนะครับ โอ้ สุไหงโกลก ปะดังเบซากรุงเทพนะครับ มุ่งหน้าไปราชบุรีนะครับ นี่นะครับ ชานชาลายกสูงตรงช่วงหน้าสถานีนะครับก็ยังไม่ได้ ทำพื้นนะครับ ก็เห็นที่สถานีบอกว่า อาจจะต้องรอทำพื้นตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะย้ายขึ้น มาใช้งานที่ตัวอาคารหลังใหม่นี่นะครับ ตรงนี้เป็นรางที่วางใหม่นะครับปัจจุบันก็ ใช้เป็นรางหลีกของสถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้กำลังจะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ ขบวนธรรมดาที่สองห้าห้า ธนบุรีหลังสวนนะครับ ล่าช้าเกือบเป็นร้อยเลยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าช่วงเช้าๆนี่ โดนลีก รถทางไกลหลายขบวนเลยนะครับที่ขึ้นมาจากทางใต้นะครับ ไปจอดอีกทีสถานีรถไฟปากท่อนะครับ สองห้าห้านี่ก็จอดน้อยนะครับไม่เหมือนสองห้าสี่นะครับ สองห้าสี่นี่โอ้โหจอด น่าจะ เกือบทุกสถานีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอาคารชั่วคราวของสถานีรถไฟบ้านคูบัวในปัจจุบันนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า จะได้ใช้งานอีกนานเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะครับว่ามีข่าว ว่าจะต้องขยับขึ้นไปใช้อาคารสถานีหลังใหม่นะครับ กำลังมีรถไฟมาอีกหนึ่งขบวนนะครับเป็นขบวนปิดท้ายในรอบเช้า ของรถทางไกลนะครับที่ขึ้นมาจากสายใต้นะครับ รถพิเศษสินค้านะครับห่อวัตถุด่วนนะครับขบวนที่เก้าแปดหก ก็วิ่งจากสุไหงโกลกนะครับไป สุดปลายทางที่กรุงเทพนะครับ วันนี้ก็ใช้ จี เอ นะครับ ทำขบวนนะครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับขบวนรถไฟในยามเช้าวันนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ถ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับของเพื่อนๆที่รักรถไฟนะครับ คลิปหน้าผมจะไปถ่าย รถไฟที่สถานีอะไรนะครับก็รอติดตามชมกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ